สิดีส่ำใด ถ้ามีห้อง ICU
และห้องผ่าตัดจำนวนมากขึ้น ร่วมเพิ่มพื้นที่ บวกความหวัง บริจาคสร้างอาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีแห่งใหม่ คำว่าให้บ่สิ้นสุด
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมไม้รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สยามเมือง อยากเป็นชาติทะเล พระนามประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย